โย่ 大家好 กลับมาแล้วนะคะ ต้องขอโทษนะคะที่หายไปนาน แมวดำหาเวลาว่างมาอัดนิยายให้ไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้คือแบบ ต้องหลบมาหามุมเงียบๆอัด ข้างบ้านเขาก็มีคาราโอเกะกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่า มันจะมีเสียงแทรกเข้าไปหรือเปล่าเนาะ ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เอาล่ะ เราไปฟังกันเลย ตั้งท้องให้กู ep8 part องศา ผมนั่งมองปลาที่ว่ายเล่นกันอย่างมีความสุขในสระ สายตาคมจ้องมองพวกมันไร้อารมณ์ ตั้งแต่พี่วาหนีไป ผมไม่ได้สั่งให้ใครตามหาหรือทำอะไร ยังไง ถ้าผมต้องการ พี่วาก็ไม่มีทางหนีผมพ้น ตอนนี้พี่คง ว่ายน้ำเล่นสนุกเลยสินะ ผมยกยิ้มมุมปากสนุก แววตาไร้ความรู้สึกพลันเปลี่ยนเป็นตื่นเต้น ผมไม่เคยเจอใครที่ทำให้หัวใจผมเต้นแรงแบบนี้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นคนไหน ก็ทำให้ผมไร้ความสนุก แต่กับพี่วา มันต่างกัน เพียงแค่ผมเจอพี่วาครั้งแรก หัวใจที่เย็นชาก็พลันเต้นรัว ความรู้สึกอยากครอบครองไว้เพียงคนเดียว มันมากขึ้นเรื่อยๆ จนผมเองก็ไม่รู้ว่ามันมากขึ้นจนหยุดไม่อยู่ตอนไหน ดูมีความสุขนะ เสียงของพี่ภูผาดังขึ้น กายแกร่งของพี่ชายนั่งลงข้างๆผม มีเรื่องอะไรน่าดีใจ พี่ภูผาถามสายตาดุหลีมองผมอย่างจับผิด ฮึ ไม่มี ผมตอบไปพร้อมรอยยิ้มไม่จาง กูไม่เชื่อ คนอย่างมึงไม่มีทางยิ้มแบบนี้แน่ พี่ภูผาทำหน้าไม่เชื่อ ผมหันมองหน้าพี่ชายอย่างรู้กัน ยังไงก็สายเลือดเดียวกัน ต้องบอกว่านิสัยของผมกับพี่ภูผานั้นไม่ต่างกันนัก เว้นแต่ ผมน่าจะหนักกว่ามั้ง แล้วคนของพี่เป็นยังไง ก็ไม่ไง พี่ภูผาไหวไหลไม่สนใจเมื่อพูดถึงใครอีกคน ที่ต้องเอาตัวมาขัดดอก ใช้หนี้แทนพ่อแม่ที่มาขอกู้เงินกับพี่ภูผา คิดแล้วก็น่าขำ ถ้าหากว่า ถ้ารู้เรื่องจะทำหน้าดีใจไหมวะ ผมเอ่ยพึมพำเบาๆ สายตาฉายแววสนุกเมื่อนึกถึงเรื่องดีๆออก คงได้เวลาจับกลับมาแล้วสิ พรุ่งนี้บ้านนั้นจะพาลูกชายมาให้กูดูตัว คิ้วเรียวขมวดเข้าหากันแน่น บ้านนั้น ก็บ้านที่พวกเราเคยไปกับพ่อไง มึงจำไม่ได้เหรอ แต่กูจำได้ดีเลยนะ เพราะมึงเล่นตะโกนดังลั่นบ้าน บอกลูกชายคนโตของบ้านนั้นว่าจะมาช่วยออกไป จบคำพูดของพี่ภูผา ผมขมวดคิ้วเข้าหากันแน่น นั่นสิ ผมเคยพูดอะไรแบบนั้นด้วยนี่ เหรอวะ จำไม่ได้ ผมไหวไหลไม่สนใจแล้วมองปลาที่ว่ายเล่นกันเป็นฝูง ฮึ ได้ข่าวว่าลูกชายคนโตของบ้านนั้นกลับมาแล้ว มึงจะไม่ฆ่ากูใช่ไหม เพราะคนที่กูต้องแต่งงานด้วยคือลูกชายคนโต มันเป็นเรื่องสมัยเด็ก ผมบอกพร้อมท่าทางไม่สนใจ ทำให้พี่ภูผายกยิ้มสนุก แสดงว่ามึงเจอคนที่สนใจแล้ว สมกับเป็นพี่ชายผมจริงๆ ก็คงงั้น ผมไหวไหลเอ่ยออกไปพลันยกยิ้มสนุก เมื่อนึกถึงใบหน้าอาบน้ำตาที่น่าแกล้งของพี่วา และท่าทางเข้มแข็งนั่น ที่ถูกผมทำลายจนพังยับ แต่กลับยังคงดิ้นรนเพื่อช่วยคนอื่นๆ ทั้งที่ตัวเองนั้นเอาตัวแทบไม่รอด อยากให้ท้องเราเร็วจัง เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเล่นเกมบนโซฟาตัวยาว ไม่สนใจสิ่งที่พ่อแม่พูด เท้าแก่งพาดยาวไปบนโต๊ะกระจกตรงหน้า องศา ทำให้มันดีๆหน่อย เสียงของแม่เอ่ยบอก ผมปลายตามองคนที่ให้กำเนิดผมกับพี่ภูผา แต่ไม่เลี้ยงดู ก่อนจะไม่สนใจสายตาของแม่แล้วเล่นเกมต่อ องศา ฟังที่แม่พูด เสียงของพ่อกดต่ำในลำคอ ลิ้นร้อนดันกระพุ้งแก้มเพื่อกดอารมณ์คุกรุ่นไว้ ก่อนจะจีบปากขัดใจวางมือถือเครื่องหรูราคาแพงลงเต็มแรง จนหน้าจอแตกด้วยแรงอารมณ์ ฟัง ทำไมผมต้องฟัง ผมเอียงหน้ามองคนทั้งสอง พ่อชี้หน้าจะด่าแต่กลับด่าไม่ออก องศาพูดกับพ่อแม่แบบนี้ไม่ได้นะ ฮึ พ่อ แม่ ผมหันมองพ่อกับแม่ช้าๆ คิ้วเข้มยกขึ้นสูง พลันยกยิ้มกับสิ่งที่แม่พูดออกมา พ่อแม่ที่ทิ้งลูก ไม่สนใจใยดี ว่าเด็กสองคนจะเป็นยังไง สนใจแต่เรื่องของตัวเอง นี่ดีนะ ที่พวกเรายังมีตาคอยดูแลและเลี้ยงดูพวกเรามา มากกว่าพ่อแม่ที่คลอดแล้วโยนลูกตัวเองทิ้งไปทั่ว ผมกดเสียงต่ำในตอนท้าย พี่ภูผายกยิ้มพึงพอใจกับสิ่งที่ผมพูด ส่วนพ่อแม่นั้นก็กัดฟันแน่นข่มอารมณ์ไว้ แต่ผมกลับยกยิ้มสะใจ เพราะคนทั้งสองไม่เคยเห็นพวกเราพี่น้องเป็นลูกเลย เรื่องที่พี่ภูผาจะแต่งงานก็ถูกบังคับเช่นกัน แต่ก็นะ เพื่ออำนาจที่จะได้หลังจากแต่งงาน ก็แค่แต่งๆไปให้มันจบๆ สำหรับพวกเราสิ่งที่ต้องการสำคัญกว่าความรัก นายท่านนายหญิง พวกบ้านนั้นมาแล้วครับ เสียงของกาดเดินเข้ามาบอก ทำให้สงครามที่เกิดขึ้น เล็กๆสงบลง พอดีกับที่คนของบ้านนั้นเดินเข้ามาในบ้าน สายตาคมไปตามองว่าที่พี่สะใภ้ของผม ก่อนจะเบิกตากว้างเมื่อคนที่เดินตามหลังมานั้น คือพี่วา ทางนั้นพอเห็นผมก็ชะงักนิ่งค้าง เบิกตากว้างด้วยความตกใจ แต่ผมยกยิ้มถูกใจ เพราะไม่ต้องไปตามไล่จับกลับมา แต่เจ้าตัวกลับเดินมาให้ผมขังเอง อีกแล้ว แม่ นั่นไง ที่หนูบอก เสียงแสบแก้วหูของหญิงสาวอายุเท่าผมดังขึ้น เจ้าตัวคงคิดว่าเสียงที่พูดนั้นมันเบามาก แต่มันได้ยินกันทั้งบ้าน แหมแต่ถึงนะ แต่คนนั้นก็หล่ออะ ถ้ารู้ว่าหล่อแบบนี้หนูยอมแต่งเองดีกว่า ไม่ให้พี่วาแต่งหรอก <laughs> แม้เสียงแสบแก้วหูนั่นจะน่ารำคาญแค่ไหน แต่คำพูดของผู้หญิงคนนั้นทำให้ผมสนใจมาก นั่งก่อนสิ พ่อเอ่ยบอกเสียงนิ่ง คนพวกนั้นนั่งตามที่พ่อผมบอกอย่างว่าง่าย ท่าทางหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด หนูเหรอที่จะแต่งงานกับภูผา แม่เอ่ยถาม รอยยิ้มการค้าพันแต่งแต้มใบหน้า ช่างเปลี่ยนสีหน้าได้เร็วจริงๆ คนที่จะแต่ง คือลูกชายคนโตของฉัน หญิงวัยกลางคนเอ่ยบอก ผมหรี่ตามองพี่วาด้วยสายตาคุกรุ่น ฮึ หนีจากผมไป แต่กลับกำลังจะแต่งงานกับพี่ชายผมงั้นเหรอ อย่าหวัง พี่วานั่งเงียบก้มหน้าไม่มองสบสายตาใคร มือเรียวกุมแน่นพันสันเท้า วา เสียงของชายวัยกลางคนกดต่ำ ผมหันมองจ้องหน้าชายคนนั้นด้วยสายตาคุกรุ่นไม่พอใจ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร อยู่ๆผมก็รู้สึกอยากเอาปืนขึ้นมายิงให้มันตายตอนนี้ ไหนจะสายตาบังคับที่จ้องมองพี่วาของผมอีก ฆ่าทิ้งแม่งดีไหม องศา ผมหันมองพี่ภูผาที่เอ่ยเรียกเบาๆเพื่อเรียกสติของผมไว้ เพราะตอนนี้มือผมกำปืนที่เอวแน่น ฟันคมกัดกรามแน่นขึ้นเป็นสันนูน หน้าตาสวยดี แต่ฉันอยากได้เด็กที่ท้องได้ เพื่อมีทายาท แม่เอ่ยเตือน ทางนั้นเม้มริมฝีปากแน่น ฉันรับรองว่าลูกชายฉันสามารถท้องได้ คำพูดของผู้หญิงที่เรียกตัวเองว่าเป็นแม่พี่วาเอ่ย ผมตาลุกวาวกับคำพูดนั้น มองจ้องพี่วาไม่ละสายตา ท้องได้เหรอ งั้นก็ต้องรีบจัดหนักๆ จะได้ สิ้นความคิด สายตาคมพลันเลื่อนสายตามองหน้าท้องแบนราบ ที่พี่วาเอาแต่กอดไว้ จนผมต้องขมวดคิ้วเข้าหากันแน่น หรือปวดท้อง คิ้วเรียวยกขึ้นข้างหนึ่งไม่ได้สนใจสิ่งที่ทุกคนพูด เพราะความสนใจนั้นไปอยู่ที่อีกคน ถ้าไม่มั่นใจว่าวาจะท้องได้ไหม งั้นให้ลูกสาวผมแต่งงานกับลูกชายคนเล็กอีกคนเป็นไง คำพูดที่ดังเข้ามาในหูทำให้ผมเงยหน้ามองคนพูด ไอ้เวรนี่ชักจะเริ่มพูดไม่เข้าหูขึ้นทุกที ได้ค่ะ หญิงสาวรีบเสนอตัวทันที ผมหันมองพี่วาที่นั่งก้มหน้าเงียบ กับผู้หญิงที่ดูตัวสั่นอยากเสนอตัวให้ผมเต็มทน มันช่างต่างกันมากจนผมยกยิ้มสมเพช ผมไม่สนใจที่จะแต่งงาน ไม่ชอบ เอาชีวิตตัวเองไปผูกมัดกับใคร ผมจงใจพูดให้พี่วาได้ยิน ทางนั้นเม้มริมฝีปากแน่น แววตากลมสั่นไหวมีน้ำตาคลอขอบตา ยิ่งทำให้ผมอยากแกล้งมากขึ้นไปอีก รอยยิ้มบางพลันแต่งแต้มใบหน้าโดยไม่รู้ตัว มันรู้สึกมีบางอย่างอุ่นๆไหลผ่านก้อนเนื้อตรงอกข้างซ้าย ให้มันเต้นแรงมากขึ้น ให้ฉันเป็นผู้หญิงของคุณก็ได้ แต่แล้วรอยยิ้มของผมก็พลันหุบลง เมื่อเสียงแสบแก้วหูของผู้หญิงคนนั้นดังขึ้น จนผมอดที่จะปลายตารังเกียจมองไม่ได้ อะไรจะอยากเสนอตัวให้ผมขนาดนั้นวะ กูไม่เอา ผมกดเสียงต่ำเอ่ยช้าๆชัดๆให้ทุกคนได้ยินว่าผมไม่สนใจผู้หญิงตรงหน้า แม้จะให้เอาฟรีๆผมก็ไม่อยากแตะต้อง แต่ถ้าเปลี่ยนกันให้พี่วามาเสนอตัว ผมพร้อมตอบรับทันทีแบบไม่ต้องคิด จบคำพูดของผมทุกคนเงียบไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงเสียงหัวเราะขำของพี่ภูผาที่ดังเบาๆ ถ้างั้น วาแต่งงานกับภูผาคู่เดียวก็พอ ไม่ให้แต่ง ผมขึ้นเสียงลอดไรฟันไม่พอใจ สายตาคมจ้องมองคนจากบ้านนั้นด้วยความอดทนที่เหลือน้อย องศาจะมาขัดอะไรแบบนี้ ถ้าไม่สนใจก็อย่าเข้ามายุ่ง ผมหันมองแม่ที่เอ่ยจบ พร้อมรอยยิ้มมุมปากก่อนหันมองพี่วาที่เงยหน้ามองกัน ด้วยสายตาเบิกกว้าง จะให้เมียผมแต่งงานกับพี่ชายผมเหรอครับ เอาแล้วทุกคน องศามันประกาศไปแล้วเว้ยว่าพี่วาเป็นเมียมัน เหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้แมวดำ ถึงแมวดำจะมาช้าทุกคนก็ยังติดตาม ขอบคุณนะ บายจ้า